ไงครับเก่า
ละปุ๋ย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 โอ้โห เอาละครับผม หลับแล้วเอาทั้งนอนทั้งกินมาเนี่ยเอา ทั้งนอนทั้งกินมาเนี่ยเอา
นอนค่ะพ่อเด้
หลับตาแล้วครับ
อ
กินนมกินนมโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้เขาจะใช้แล้ว
ที่เหลือเด้
เขาจะใช้แล้ว
อันนั้นอัน
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย จากแล้วนี่จากแล้วนี่จากโอ้ แล้วนี่จาก แล้วนี่จากแล้วนี่จาก สวัสดีครับสวัสดีครับผมบ่าวยามอีสานซิตี้ครับผม
สวัสดีจ้าน้องอิงอีสานซิตี้จ้า
มื้อนี้ก็พาลูกหมูป่านะครับผม มาเล่นทุ่งนานะครับ พายุเข้า 2-3 มื้อนะครับ บ่ค่อยได้ใส่เบ็ดบ่ค่อยได้ออกหากินนะครับผม บ่าวยามเลยพาหมูมาออกหากินนะครับ พายุเข้านะครับผมน้ำโอ้ เต็มให้นานะครับ ลูกหมูป่าครับผมอัปเดต
ไง ไงแล้ว
ตัวโตเท่าไหร่แล้วออกมาดูดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยสวัสดีครับ มาลงมาลงมา
ลงมาลงมา
มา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 
ลงมาเอง
ลงได้ป่ะนี่ หนึ่งสองเอ้า เอาหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ขาสั่น ตัวใหญ่
เอ้า
ตัวใหญ่อยู่แต่ขาสั่น
เอ้า เอาอีกสองตัวอีกสองตัว หนึ่งสอง สาม โอ้ อ่ะ บ่ลงน้ำมูเลยเพื่อนนั่น สวัสดีครับไม่ลงเลยครับ
ผู้หญิงนั่นน่ะ
หนึ่งสองสามโอ้ ไป ครับ
ไปเล่นน้ำไป
บรรยากาศตอนค่ำๆนะครับผม ก็พาหมูออกมาเล่น ทุ่งนานะครับมากินหญ้านะครับ มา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  เร็ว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 เล่นน้ำเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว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  กำลังมานะครับ มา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 กินหญ้าพี่เร็ว โอ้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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
แอบ
สวัสดีครับ
ผู้หญิงตัวนี่
วันนี้ผมมากินอะไรครับ
ผู้หญิงตัวนี่
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
แซนด์วิชเนี่ย
ลูกหมูป่านะครับผม
แซนด์วิชอีหลี
กำลังอ้วนนะครับผม อัปเดตนะครับ กำลังดูดขี้ดิน
ขี้ตก
โอ้ได้ยังกินปะเนี่ยได้ยังกิน
ขี้กระเดือนติ
คุณหมูกำลังมานะครับมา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 เร็วเร็วเร็วโอ้กินยังบุ
กินแม่งมั้ง
หมูยอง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 
แม่ว่าเลยน้องน้องนี่แม่น้องบ่มีหมูนี่
น้องมีหมู
<laughs> ญี่ปุ่นไม่หมูเต็มเลย
พาน้องมาเร็วพาน้องมาเร็ว
โอ้โดด
มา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 แล่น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 เร็ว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 
โอ้โดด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  โอ้โดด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 
เอาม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 าหมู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 
โดด โดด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 โ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเร็วพาน้องมาเร็วเร็ว มามามาเร็วพาน้องมาเร็วเร็ว
มามาอู้ดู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 
มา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 กินหญ้าแล้วมากินหญ้าแล้ว
ดูดูดู มามา มาแล้ว พี่หมูแล้วแต่หมูบลงมาเลย
ตะเวนกับคำข่อยลงมานะครับผม
มือแดง
นี่ก็เบาอย่างก็ให้พี่น้องมาชมบรรยากาศหมูป่าเขานะครับ กำลังอ้วนกำลังอ้วน ตัวเหลี่ยมๆเนี่ยตัวเหลี่ยมๆเนี่ยสวัสดีท่านผู้ชมไปนะ อันนี้โป้ยไก่นะครับ ตือโป้ยไก่เป็นตัวผู้นะครับผม
เนี่ยอันนั้นตัวเมีย
นี่ตัวเมียตัวแม่
นี่ตัวเมียพี่
โอเค <laughs> อันนี้
เอาพ่อ
ขนมปังครับขนมปัง
อันนี้มันยังหลอนอยู่เลยบ่มีคนเชื่อ
เอา ไปเมืองฟังนี่ครับผม นี่ก็ชมบรรยากาศ
ดูตามมาเลย
ท้องไร่ท้องนานะครับผม ฝนตกมาพายุมา กันมีแมงดานะครับมีแมงดา มีแมงหลายๆอย่างนะครับแมงกีซ้อน บินเข้าไฟนะครับ บ่าวยำกับไต้ไฟก็พอได้กินนะครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมไปนี่
เฮ็ดหยังอ่ะ
ครับชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับผม วันนี้ก็พาลูกหมูออกหากินหญ้า มันเก่า
เนี่ย
ได้อะไรกินครับ
เอ๊ะยังมีโมโม่
แลมโบ้นะครับผม พอพันในอนาคตนะครับ
ตัวน้อยๆเริ่มนั่นน่ะ
ช่วงนี้ก็ติดตามชีวิตหมูป่านะครับ <laughs> หมูป่าหมูป่า สวัสดีครับ
เห็นน้ำดีแท้
คุณมุดกินอะไรครับ นะ แลมโบ้มุดกินยังไง
มันเหี่ยวใส่น้ำอยู่
แซ่บปะ อาบน้ำอาบน้ำไปอาบน้ำไป
มึงถ้าคุณมันกินหยาอยู่คนเดียว
อาบน้ำไป
ผมไม่กินหยา โมโมกินหยาคนเดียว
ไปไหนแล้ว
เดินตามโมโม
ไปแล้ว ตอนนี้ก็ดูดกิน พวกแมงนะครับพวกแมงพวกหัวหญ้านะครับ โอ้ยโอ้ยมากวนยังฮะ เด็กน้อยมากวนยังเด็กน้อยฮะ ได้กินอย่างน้ำมูป่ะเนี่ยได้กินอย่างน้ำมูไป ได้กินอย่างน้ำมูไป ฮะ ได้กินอย่างน้ำมูไปเนี่ย ไปแล้วครับ <laughs> แล่นเร็วขนาด เร็วมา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 เร็ว มาเร็ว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  มาเร็ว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  โอ้ ฝั่งนั้นก็จุดบั้งไฟนะครับ บั้งไฟบ้านเสือโคกครับผม ค่ำแล้วก็ยังบ่ทันได้หมดอยู่บั้งไฟหลายนะครับ ปีนี้บุญบั้งไฟเขาก็โอ้สุดยอดนะครับผม ม่วนซื่นโฮแซวนะครับอีสานบ้านเขา ไม่ได้เล่นบุญบั้งไฟหลายปีนะครับ2 ปี 3 ปีแล้วที่ไหนบุที่เขาไม่ได้เล่นบุญบั้งไฟนะครับปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมม่วนซื่นคือเขา เล่นบุญบั้งไฟโอ้ โอ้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  ไอตัวอ้วนเนี่ยฮะฮะ เออสวัสดีครับมาเล่นแต่กล้องใช่ฮะฮะ ได้กินยังบ่เนี่ยฮะ ไอ้อ้วนได้กินยังบ่เนี่ยฮะ
เดี๋ยวตามมาอย่าง
ไปแล้วครับ <laughs> เล่นนี่จากเลยเฮา เล่นนี่จากเลยเฮา
เออ ยังงาบงาบอยู่
ครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย <laughs> เล่นเร็วแท้ไปแล้วนะครับ
หากล่องไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว คน
ดาคนโจดเล่นเต้นด้วยนะ
เล่นกลับเถียงนาแล้วนะครับ เรียนเร็วขนาดนะครับผม พูดได้ว่าหมูเรียนมาเร็วเนี่ยโอ้ <laughs> มาเมืองเลยนะครับ ความเร็วนี่สุดยอดนะครับ <laughs> มาเด้อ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 เอาเอาเอาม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 าโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาสองตัวเนี่ย
สวัสดีครับ
ที่เหลือไปใส่
กำลังกวนกัน <laughs> ไอ้ไปใส่บ่ไอ้ เมียแล้วเมียแล้วกินน้ำกัน
น้ำยังก็ไม่รู้
กินยังวะเนี่ยกรอบกรอบ
โอ้ยกินก้อนหิน
กินก้อนหินติฮะ
นั่นการก้อนหินออก มันจะหาของกินในดิน ยืดใช่ไหม ไอ้ไปเลย มาเด้อมาเด้อ
แล้วนี่จากคนกันนะ เร็ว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  โอ้แล้วนี่แจ็ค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  เปิดแป๊บนึง มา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  โอ้ด้านหันแต่ว่า
อ่ะอีกตัวหนึ่งไปใส่ หมูไปใส่ว่าไง
สุดยอดไผ่ติ มียองไม่ใช่บุ
เอ้ยหมูใช่แล้ว หมูมามามา โอ้เร็ว
เอ้าเอ้า กำลังกวนกันนะครับ กำลังหยอกกัน ดีใจนะครับผมได้ออกมาเล่น เอาเอา ไปกวนเขา น้อยๆไปกวนเขาได้ปะเนี่ยเอาเอาน้อยกวนเขาได้ปะเนี่ย เอาเอาเอาสู้กันสู้กัน เอาเอาตัวไหนที่ชนะ
ครบไปเนี่ยครบแล้ว
ใครจะกินนมใครจะกินนม นมมาแล้วนมมาแล้วใครจะกินนม
ขาดไปใส่
ใครอยากกินนมครับ ขอกันขอกัน ขอกันสวัสดีครับ อยากกินนมมาเนี่ยกินนมมาเนี่ย หิวนมแล้วนะครับหิวนมแล้ว ปวดสูงนึงไปยังบุญ ไปไกลนะครับกำลังมาเดี๋ยวนมรอนะครับผม มาเด้อมาเด้อมาเด้อใครจะกินนมมาใครจะกินนมมากินนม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 โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้เขาจะใช้แล้ว
ที่เหลือเลย
เขาจะใช้แล้ว
อันนั้นอันนมมาวิ่ง
อ่ะกินนมกัน ให้กินนมอ่ะกินนมอ่ะกินนมแล้ว
อย่าพังกองนุ่ม
แล้วกินนมแล้วก็จะพากลับบ้านนะครับคำละ
เดี๋ยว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 
กินนมนะครับผม มาอยู่มาเทสอยู่ไหมอีกไหม กินนมก่อนกินนมก่อน กินนมก่อน กลับบ้าน เรียนเมียเรียนเมียนะครับ
โอ้ย
แต่ว่ายังจะเอาอาหารให้กินอีกยุคคอกนะครับ อันนี้ให้กิน <laughs> ว้าย น้อยๆ นี่คือเสียงดังแท้เนี่ย
ไหน ไม่ได้เลย นุ่มหมดละ
แล้วเดี๋ยวต้องไปกินอยู่บ้าน เดี๋ยวอยู่บ้านก็ต้องให้กินอีกนะครับ อันนี้ให้กิน
เยอะเลย โอ้ นุ่มเต็มจมูกเลย
แก้กระหาย เลียนเมีย <laughs> เออ วุ่นวายแล้ว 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 วุ่นวายแล้ว
แหม มาขอยังอีก อยากกินอีกดิ
<laughs> โอ้ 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 เอาแล่นหนี แล่นหนี แล่นหนีจาก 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 โอ้ แล่นหนีจาก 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 ไป กลับบ้านไป กลับบ้าน กลับบ้าน ขึ้นรถไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ มานี่ขึ้นรถเด้อ ไป ไป กลับบ้านไป
ตรงนี้แมงบงขน
บง
เดี๋ยวพอแมงบงขน
สั่นกระดิ่งรอนี่อีก <laughs> อ่ะ สั่นกระดิ่งรอนะครับ รอขึ้นรถ
ได้ยินเสียงกล้องนุ่มอีกแล้ว
เห็นน้ำอีกแล้ว
เอามาหลอดซื้อ
ดูตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม
นี่ครับ เต้า
ละปุ๋ย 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 โอ้โห เอาละครับผม หลับแล้ว เอา ทั้งนอนทั้งกินมาเนี่ย เอา ทั้งนอนทั้งกินมาเนี่ย เอา
นอนคาคอเด้อ
หลับตาแล้วครับ เวลาเกาท้องนี่จะหลับนะครับ เฮ้ย อ๋อ สบายครับ สบายเป็นมุง นี่เลย จงหลับ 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 หลับปุ๋ย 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 ก็กินดีแท้ อันนี้ต้นผักหมนะครับ ต้นผักหม โอ้ กินดีนะครับผม
หมูแล่นไปหาคุณเหรอ
ไปใส่ ขึ้นรถแล้วครับผม เข้าคอกนะครับ ขึ้นซาเล้งแล้วครับผม เดินทางกลับนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ตอนแลงๆ นะครับ ก็พาหมูป่าออกมาเล่นน้ำ มาหากินหญ้านะครับผม ครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ยามแลงครับผม ครับ คลิปนี้ครับผม ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ E-san city เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแยมในคลิปต่อไปนะครับ ขอทุกท่านอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนครับ วันนี้บ่าวแยมกับลูกสาวครับผม ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ